สวัสดีครับ พบกับผมเที่ยวก่อนจ่ายทีหลังนะครับ วันนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวนะ แต่วันนี้ผมจะมาเทสไมค์ตัวหนึ่งที่ผมเอาไว้ใช้อัดเสียงทำคลิป พอดีเพิ่งได้ไมค์ตัวใหม่มา แล้วก็ ตอนนี้ก็เอามาลองใช้เป็นครั้งแรกเนาะ ซึ่งราคามันไม่แพงเลยครับ มันไม่ถึงหลักร้อยอ่ะซื้อมาในแอปส้ม เดี๋ยวเรามาทดสอบว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ใส่หมวกเต็มใบใส่โม่งแต่งตัวเหมือนออกไปทริปเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปทริปครับ ผมกำลังจะไปเล่นดนตรีนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ เพราะว่า ผมอาจจะทำงานประจำด้วย แล้วก็เล่นดนตรีด้วย ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ สองทุ่มสามสิบสี่ ผมเล่นดนตรีก็ประมาณ สามทุ่มครึ่งก็ออกจากบ้านเผื่อเวลาชั่วโมงหนึ่งเนาะ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่แถวเส้นเอกชัยนะครับ ส่วนร้านที่ผมจะไปเล่นก็อยู่แถวแถวเลียบด่วนเทียนทะเลนะครับ เอ้ย เลียบด่วนทุ่งครุ เอ้ย อะไรนี่แหละ ช่างมันเถอะ ผมว่าเรียกไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนจะไปร้านผมว่าจะแวะหาเติมน้ำมันสักหน่อย เพราะว่าตอนนี้ก็ เกน้ำมันกระพริบแล้ว อ๋อลืมบอกไปวันนี้ผมขับ เจ้า NX 500 นะครับ เป็นรถใหม่ของผมเอง ซึ่งก็ออกมาได้ไม่นานเนาะ ยังไม่ถึงปีมั้งเมื่อเดือนธันวาก็ประมาณ 8 เดือน ตอนนี้ไมล์ก็ปาไป 1357 กิโลแล้วครับ นี่แถวบ้านผมมีร้าน MP Bike Shop มาเปิดใหม่เป็นร้าน Big Bike เลย มีทั้งสปอร์ต มีทั้ง touring โห เมื่อกี้มียานแม่จอดอยู่ GS 1250 สวยมาก จะมีปั๊มเชลอยู่ด้านขวามือนะครับ แต่ว่าผมว่าผมจะยังไม่เติม อาจจะไปเติมปตท.แถวถนนเทียนทะเลนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงหรือเปล่า อันเนี้ยครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นปั๊มเชล ตอนทำงานผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ อันนี้ก็แค่จะมารีวิวไมค์ตอนขับรถเฉยๆ ว่าเป็นยังไง เร็วๆนี้ผมก็จะ ออกมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน เรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน ตอนนี้ก็อยู่แถว บางบอนแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกบางบอนเนาะ ถ้า แยกกันตามภาษาคนท้องถิ่นน่าจะเป็นแยกบางบอนหนึ่ง ตรงนี้นะครับช่วงประมาณตั้งแต่5 โมงจนถึงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มประมาณนี้ รถค่อนข้างเยอะนะ โดยปกติผมจะขับรถยนต์ไปนะ แต่ พอขับรถยนต์ทีไรมันต้องเผื่อเวลาออกค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่า อยากทดสอบไมค์ด้วย แล้วก็ไม่อยากเร่งรีบด้วย เวลาขับรถยนต์แล้วรีบๆนี่รู้สึกว่าตัวเองขับรถไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ โอเคเราเข้ามาในเส้นเทียนทะเลแล้วครับ น้ำมันเราก็ยังกระพริบต่อไป กระพริบไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งหมดนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ข้ามสะพานมา ฝั่ง เทียนทะเลแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแวะปั๊มข้างหน้าอยู่ซ้ายมือ แอบลุ้นอยู่ว่าจะถึงปั๊มหรือเปล่า เพราะขับมาได้ 4-5 กิโลแล้ว ตั้งแต่น้ำมันกระพริบนะครับ โอ้ถึงปั๊มแล้ว 9501ครับ เจ้าหมา ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ อีกไม่กี่กิโลก็ถึงร้านแล้ว โอ้โห พี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเลย ตอนนี้ผมก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเส้นเลียบด่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ตรงไปอีกประมาณ 4-5 กิโลแหละ ประมาณนะครับ น่าจะถึงร้านแล้ว รถค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ช่วง หัวค่ำนี้ เดี๋ยวผมว่าผม จะแวะปั๊มหาอะไรกินก่อน ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มห้าสิบ ก็ยังมีเวลาเหลืออีกเยอะเนาะ ผมแค่เผื่อเวลา sound check ประมาณ 15 นาที ยังพอมีเวลาอยู่นะ ตั้งแต่เลิกงานประจำมาก็ยังไม่ได้ กินอะไรเลยนะครับ ข้างหน้าเหมือนจะ มีเหตุหรือเปล่าครับทุกคน มีรถ ambulance ด้วย อยู่ตรงไฟแดงพอดีเลย โอ้ มอไซค์น่าจะล้มนะครับ แต่ไม่ก็ชน แต่น่าจะไม่เป็นอะไรมากเนาะ เมื่อกี้เห็นพี่คน ที่ประสบอุบัติเหตุยังยิ้มได้ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่เป็นอะไรมากครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเลยแยกนี้ไปก็จะถึงร้านแล้วนะครับ เป็นแยกที่ สัญญาณไฟแดงนานมาก ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ160วินะครับ ก็คือถ้าเอารถยนต์มาเราจะไปไม่ทันไฟเขียวเว้ย เราจะติด เราจะเจอไฟแดงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งผมเสียเวลาตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลย บางทีไปสายเพราะแยกเนี่ย <laughs> โอ้ เหลือ15วิแล้ว ตอนนี้ 3 ทุ่ม 5 นาทีนะ ก็โหมาก่อนเวลาเยอะเลย อันนี้ผมเข้าเซเว่นไปซื้อบีทาเก้นมานะครับ ยังไม่ได้กินเลย ถึงร้านแล้วครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อนนะครับ
รอสมาชิกก่อนนะครับ ตอนนี้เพิ่ง 3 ทุ่ม 10 นาที น่าจะมากันประมาณ 3 ทุ่ม 15 3 ทุ่ม 20เราไม่รีบ
โอเค ตอนนี้ก็เล่นดนตรีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว กลับบ้านกัน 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 โอเคครับ ก็ผมเล่นดนตรีประมาณชั่วโมงครึ่งนะ ต่อโชว์ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม 13 นาที โอ้ ไฟแดง 230 วิ ยังนาน น้ำมันลงไปเหลือขีดเดียวแล้ว <laughs> จากตอนเติมขามาเนาะ100 บาทก็ได้ประมาณ3 ลิตร ขึ้นมา2 ขีดแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณ1 ขีด ตอนก่อนถึงร้านนะผมลองฟังเสียงแล้วนะ ผมว่ามันยัง มีความแบบ พลิกๆนิดหนึ่งมันดัง แป๊บแป๊บแป๊บ ประมาณนี้ แต่แล้วก็ตัดเสียงรบกวนแบบ โห ตัดเยอะเกินอ่ะสำหรับผมนะ มันตัดแบบไม่ได้ยินเสียง บรรยากาศ ตอนขับรถเลยอ่ะเสียงลมเสียงท่อนี่คือ เงียบมากอ่ะไม่ได้ยินเลย อันนี้เป็นเสียงพูดผมอ่ะผมก็ใช้น้ำเสียงโทนแบบ ปกตินะ ยังไม่ใช่โทนที่แบบตะโกน หรือว่าเวลาเราตะโกนเจออะไรสวยๆอย่างเงี้ย ยังไม่ใช่นะถ้าผมแบบไปว้าวกับอะไรขึ้นมาแล้วผมตะโกนดังๆเนี่ย เสียงมันอาจจะพีคได้ เออ ก็ตามราคาเลยครับเพื่อนๆอันละ ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนี่70 บาทมั้ง แต่ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ไว้เราไปเจอกัน ในตอนที่เราไปเที่ยวดีกว่าครับ เร็วๆนี้ผมจะมีทริปไป จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ3 วัน 2 คืนโดย เป็นการขับมอเตอร์ไซค์ไปกางเต็นท์นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่าผมจะไปที่ไหน ไปเมื่อไหร่เนาะเราจะไปเจอกับอะไรบ้าง รับรองว่า คลิปต่อไปจะสนุกขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนครับ บ๊ายบายครับ